หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้อธิบายถึงการที่ Minecraft ได้ทำการยกเลิกฟีเจอร์อย่างหิ่งห้อยและ Bird Forest ไป ทั้งๆที่เป็นคอนเซปต์ที่ทาง Mojang ได้นำเสนอเอาไว้ในตอนแรก ซึ่งหลายๆคนก็รู้สึกเสียดายกันใช่ไหมล่ะครับ โดยผมก็ได้ไปทำการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกรณีที่คล้ายกัน และพบว่ายังมีฟีเจอร์อื่นๆ ที่ถูกประกาศเอาไว้ว่าจะเพิ่มเข้ามาในเกม แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีวี่แววที่ Mojang จะเพิ่มเข้ามาเลย และหนำซ้ำฟีเจอร์เหล่านี้ก็อาจจะมีโอกาสที่ถูกยกเลิกเหมือนกับหิ่งห้อยและ Bird Forest ในอนาคตก็เป็นได้ โดยฟีเจอร์เหล่านั้นจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ 1. ฟีเจอร์ Archaeology ฟีเจอร์ Archaeology จะเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถใช้ไอเทมที่เรียกว่าแปรงและนำไปทำการขุดกับบล็อกที่เป็นดินหรือกรวดได้ เพื่อใช้ในการค้นหา rare item หรือ artifact ซึ่งเป็นวัตถุโบราณที่จะมีเรื่องราวให้เราสามารถวิเคราะห์ความเป็นมาได้ และเรายังสามารถนำไอเทมที่ขุดได้มาทำเป็นไหได้อีกด้วยครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้ทุกวันนี้เราก็ยังไม่ทราบชะตากรรม เพราะนี่ก็ผ่านมาเกือบจะ 2 ปีแล้วครับ ที่ทาง Mojang ได้ทำการนำเสนอฟีเจอร์นี้เอาไว้ และทำท่าเหมือนจะมาพร้อมกับการอัปเดต Cave and Cliff แต่สุดท้ายฟีเจอร์ Archaeology ก็ไม่ได้มีอยู่ในการอัปเดตของ Cave and Cliff ทั้ง 2 part แต่อย่างใด มีเพียงแค่โพสต์สุดท้ายที่ทางทีมงานได้โพสต์เอาไว้ใน Twitter โดยระบุข้อความไว้ดังนี้ ฉันตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้กลับมาทำสิ่งที่เกี่ยวกับอาชี แต่ตอนนี้พวกเราขอหันไปโฟกัสกับ Minecraft 1.18 กันก่อน และสัญญาว่าจะกลับมาอัปเดตเกี่ยวกับ Archaeology ในเร็ว ๆ นี้แน่นอน สุดท้ายเป็นไง Minecraft 1.18 ก็ออกแล้วหนำซ้ำ Minecraft 1.19 The Wild Update ก็กำลังจะมา แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าฟีเจอร์ Archaeology จะกลับมาแต่อย่างใดใช่ไหมล่ะครับ จนหลายๆ คนเนี่ยก็คิดว่าทาง Mojang น่าจะยกเลิกไปแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ว่าทีมงานเขาจะยกเลิกจริง ๆ หรือเปล่า ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันในอนาคตครับ
Because you can put the shards in any way you want.
Exactly. And when you're pleased with your creation, you can fire them up and you have your own painted clay pot.
2. Fetching Table นอกจากความสามารถที่กำหนดอาชีพให้กับ Villager แล้ว บล็อกนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบล็อกที่ไร้ประโยชน์บล็อกหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับสำหรับบล็อก Fetching Table ซึ่งเป็นบล็อกที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมครั้งแรกในเวอร์ชัน 1.14 เป็นบล็อกที่ไม่มีฟังก์ชัน แต่ทาง Mojang เนี่ยก็ได้ระบุเอาไว้นะครับ ว่าพวกเขาจะเพิ่มฟังก์ชันให้กับตัวบล็อกนี้ในอนาคต แต่ในปัจจุบันบล็อกนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีฟีเจอร์อะไรเลย แถมเมื่อปี 2019 ก็ได้มีแฟนเกม Minecraft ได้เข้าไปถามทีมงานบนทวิตเตอร์เกี่ยวกับตัวบล็อกนี้อีกด้วย โดยเขาก็ได้ถามเอาไว้ว่าบล็อก Fetching Table จะถูกอัปเดตให้มีฟังก์ชันภายในเวอร์ชัน 1.15 หรือ 1.16 ไหม ทีมงานก็ตอบกลับมาว่า ไม่ใช่ในเวอร์ชัน 1.15 แน่นอน แต่ก็ไม่รับปากว่าจะทำในเวอร์ชัน 1.16 ด้วย จนทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ 1.19 ก็กำลังจะมาแล้ว แต่ Fetching Table ก็ยังคงเหมือนเดิม สงสัยจะยกเลิกไปแล้วล่ะมั้ง 3 อันสุดท้าย The Bundle ใช่ครับ ระบบกระเป๋าใส่ของที่จะมาเพิ่มความสะดวกสบายในการจัดการช่องเก็บของของผู้เล่น ซึ่งฟีเจอร์นี้โมแจงก็ได้นำเสนอออกมา พร้อมกับระบบ Archaeology ในคอนเซปต์ของ Cave and Cliff Update นั่นแหละครับ โดย Bundle จะเป็นไอเทมที่สามารถ craft ได้ โดยการใช้หนังกระต่าย 6 อัน และเส้นใย 2 อัน ซึ่งจะมีความสามารถในการจัดเก็บไอเทมต่างๆ ภายในถุงเดียว ถ้าใครคิดภาพไม่ออกนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับพวก mod backpack นั่นแหละครับ และ Bundle ก็ยังถูก plan ให้เพิ่มเข้ามาใน Minecraft Cave and Cliff Update ด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เพิ่มเข้ามาครับ โดยทางโมแจงก็ได้บอกเอาไว้ว่า พวกเขาเนี่ยจะเพิ่ม Bundle ในการอัปเดตเวอร์ชันถัดไปแทน จนปัจจุบัน Minecraft 1.19 แล้ว แต่ Bundle ก็ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้แต่อย่างใด เนื่องจากภายในคลิป Ask Mojang ทีมงานก็ได้ระบุเอาไว้ว่า ฟีเจอร์นี้ยังคงมีปัญหาด้านเทคนิคอยู่ และกำลังถูกแก้ไข ซึ่งก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ ว่า Bundle นั้นจะมาตอนไหนกันแน่ แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดว่าจะถูกยกเลิกในอนาคตหรือเปล่า
Bundles will not be added with the release of 1.19. There is still some issues to figure out, and we're working on it. For example, if you want to hover the bundle on touch devices to see what's in it, you can't really do that. And if you press it, you would start to move it instead. But Goathorn will be added with the release of 1.19, and it's going to be awesome.
ก็นั่นแหละครับ คือทั้งหมดของฟีเจอร์ที่เรายังไม่ทราบชะตากรรม ไม่แน่ ฟีเจอร์เหล่านี้ฟีเจอร์ใดฟีเจอร์หนึ่งก็อาจจะถูกยกเลิกไปเหมือนอย่างหิ่งห้อยกับ Bird Forest ก็เป็นได้ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็ไม่ใช่เหตุการณ์แรกๆ เพราะในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์ที่โมแจงได้ทำการนำเสนอฟีเจอร์เอาไว้ แต่สุดท้ายก็ยกเลิกในภายหลังมาแล้วนับไม่ถ้วน โดยจะมีเด่นๆก็ Sky Dimension นะครับ ซึ่งผมก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปต่อๆไป หากใครอยากดูนะครับ ผมขอสัก100ไลค์ เดี๋ยวผมทำออกมาให้เพื่อนได้ดูเลย ส่วนตัวผมเนี่ย คิดว่าการที่โมแจงเลื่อนการเพิ่มฟีเจอร์เหล่านี้ไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้แฟนๆเกมเนี่ยจะมองดูบริษัทแย่ลงไปหรือเปล่า เพราะภายใน community Minecraft ของต่างประเทศ ก็เริ่มที่จะบ่นกันเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่า บริษัทโมแจงกำลังจะเป็นบริษัทเกมที่มีนิสัยขี้เกียจทำอะไรไม่ทันเวลาสักที ตั้งแต่ Minecraft Cave and Cliff Update แล้ว ซึ่งผมก็ขอไม่เถียงนะครับ เพราะนี่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม คุณผู้ชมล่ะ เห็นด้วยหรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของผมแล้ว ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม FewZy ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ